ไปต่อกันที่กรณีของสายการบินอาเซอร์ไบจานบ้างครับ ประธานาธิบดีอิลฮัม อาลีเยฟกล่าวในวันอาทิตย์ว่า กรณีเครื่องบินของสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ตกเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นเกิดขึ้นจากการที่รัสเซียยิงเข้าใส่โดยไม่ตั้งใจ พร้อมวิพากษ์วิจารณ์กรุงมอสโกว่าพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้เงียบหายมาหลายวันแล้วครับ ประธานาธิบดีอาลีเยฟระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์อาเซอร์ไบจานีของรัฐบาลว่าเราสามารถบอกได้อย่างชัดเจนอย่างที่สุดว่าเครื่องบินของสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ถูกรัสเซียยิงตก เราไม่ได้กำลังบอกว่านั่นเป็นความตั้งใจ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วครับ ผู้นำอาเซอร์ไบจานกล่าวด้วยว่าเที่ยวบิน เจ สองแปดสองสี่สาม พร้อมผู้โดยสาร หกสิบเจ็ด ชีวิต หกสิบเจ็ด ชีวิต และลูกเรืออีก ห้า คน ถูกยิงจากพื้นดินขณะอยู่เหนือน่านฟ้ารัสเซีย และบอกว่าตกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถควบคุมได้ เพราะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับ อาลีเยฟยังกล่าวหารัสเซียว่าพยายามทำให้เรื่องเงียบลงเป็นเวลาหลายวันแล้ว และว่าตนรู้สึกหัวเสียและประหลาดใจไปกับเรื่องราวในแบบที่เจ้าหน้าที่รัสเซียเล่าออกมาด้วย โดยระบุว่าน่าเสียดายมากในช่วงที่ สาม วันแรกหลังเกิดเหตุ เราไม่ได้ยินอะไรจากรัสเซียเลยนอกจากเรื่องเพอร์เจอร์ เหตุโศกนาฏกรรมครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบแปด คนครับ ขณะเดียวกันเครมลินกล่าวว่าระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศทำการยิงใกล้ๆกับเมืองกรอสนีซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐเชชเนีย ซึ่งเป็นจุดที่เครื่องบินของอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์พยายามลงจอดเพื่อหลบวิถีการโจมตีของโดรนจากยูเครนครับ ประธานาธิบดีอาลีเยฟกล่าวว่าอาเซอร์ไบจานได้ส่งข้อความเรียกร้อง สาม ข้อไปยังรัสเซียเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แล้ว โดยข้อเรียกร้องแรกนั้นคือการที่รัสเซียต้องออกมาขอโทษอาเซอร์ไบจาน ส่วนข้อสองก็คือการที่ต้องออกมายอมรับผิด และข้อสามคือการลงโทษผู้กระทำผิดและดำเนินคดีอาญาพร้อมจ่ายค่าเสียหายชดเชยให้กับอาเซอร์ไบจานผู้โดยสารและลูกเรือที่ได้รับบาดเจ็บครับ ทั้งนี้อาลีเยฟระบุว่ารัสเซียได้ทำตามข้อเรียกร้องข้อแรกอย่างสมบูรณ์แล้วเมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ขอโทษต่อตนเมื่อวันเสาร์แต่ยังไม่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบใดๆ ดิมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลินบอกกับสื่อรัสเซียในวันอาทิตย์ด้วยว่าปูตินได้พูดคุยกับอาลีเยฟทางโทรศัพท์อีกครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับบทสนทนาที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันเครมลินเปิดเผยว่าได้เริ่มเปิดการสืบสวนร่วมระหว่างรัสเซีย อาเซอร์ไบจาน และคาซัคสถานที่บริเวณจุดเกิดเหตุเครื่องบินตกใกล้ๆกับเมืองอักตาวในคาซัคสถานแล้วด้วย ก่อนเกิดเหตุนะครับเครื่องบินลำดังกล่าวกำลังบินจากกรุงบากูเมืองหลวงของอาเซอร์ไบจานไปยังเมืองกรอสนีก่อนจะบินวกกลับไปทางคาซัคสถาน ซึ่งอยู่ห่างจากจุดหมายเดิมไปหลายร้อยกิโลเมตรที่อีกฝั่งของทะเลแคสเปียนก่อนจะตกลงขณะพยายามลงจอดครับ ผู้โดยสารและลูกเรือที่รอดชีวิตมาได้บอกกับสื่ออาเซอร์ไบจานว่าได้ยินเสียงดังเกิดขึ้นที่ลำตัวเครื่องขณะที่เครื่องบินกำลังบินวนเหนือเมืองกรอสนีครับคุณทรงพจน์